โอเคครับชินชิลล่านะครับก็ถ้าเกิดเคยดูใน TikTok น้องก็จะเป็นเหมือนหน้าเหมือนหนู ตัวเหมือนกระต่ายขนฟูเหมือนกระต่าย หางเหมือนกระรอกกระโดดเหมือนจิงโจ้สรุปมันคือตัวอะไรกันแน่ ก็นะฮะทุกคนก็ตัวของชินชิลล่านะครับผมจะมาเล่าตัวของประวัติแล้วก็จะมาให้ทุกคนดูในวิดีโอ TikTok กันครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอจาก TikTok นะครับต่างๆนะครับที่ผมเอามาใช้ด้วยนะครับโอเคครับก็มาเริ่มกันที่ต้นกำเนิดของชินชิลล่านะครับชินชิลล่านะครับเกิดที่เทือกเขาแอนเดสนะครับในประเทศ ชินชิลล่านะครับเกิดในช่วง ชินชิลล่านะครับเกิดในเทือกเขาแอนเดสนะครับแล้วก็เกิดในประเทศอเมริกาใต้นะครับแถวๆชินชิลล่านะครับมีต้นกำเนิดที่เทือกเขาแอนเดสครับในประเทศอเมริกาใต้ครับแถวๆประเทศอาร์เจนตินาครับ แล้วก็ยังมีโบลิเวียแล้วก็เปรูด้วยครับซึ่งชินชิลล่านะครับก็เป็นสัตว์ฟันแทะนะครับที่ หางเนี่ยในคำอธิบายนะครับเขาบอกว่าหางเนี่ยคล้ายหนูครับขนาดรูปร่างเนี่ยคล้ายกระต่ายขนแน่นและหนาครับมีไว้ป้องกันลมหนาวนั่นเองแล้วก็ตัวของชินชิลล่านะครับเนี่ยมีเท้าที่ออกแบบมาเพื่อ เดินบนหิมะโดยเฉพาะครับ แล้วก็จะมีหางยาวเป็นพวงนะครับคล้ายกระรอกครับ แน่นอนครับว่าชินชิล่านะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณหลักพันหรือหลักหมื่นครับถ้าหาสวยๆหน่อยก็ หลักหมื่นถึงหลักแสนได้เลยชินชิล่านะครับมีอยู่2พันนะก็คือพันหางยาวนะครับอยู่ได้ประมาณ10ปีครับหรือว่าพันหางสั้นครับอยู่ได้ประมาณ8-10 ปีครับก็แน่นอนครับว่าตัวชินชิล่านะครับ มันอยู่ในที่หนาวแน่นอนว่ามีคนเลี้ยงมีเคยพูดออกมาแล้วนะฮะว่า โดนอากาศร้อนมากไม่ได้ครับตายนะครับต้องอยู่ในที่หนาวๆครับเพราะว่าขนพี่แกเนี่ยหนามากครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับชิชิล่าไม่สามารถโดนน้ำได้ครับก็ถ้าเกิดว่าใครเคยดูในคลิป TikTok ชิชิล่าเนี่ยจะใช้การอาบน้ำโดยการคลุกทรายครับโอเคครับแล้วก็เรื่องเล็กน้อยนะครับที่ควรรู้นะครับก็คือชิชิล่านะครับควรซื้อในช่วงที่ หย่านมแล้วนะครับก็คือประมาณช่วงประมาณ12สัปดาห์ครับแล้วก็ควรซื้อประมาณช่วงหลัง12สัปดาห์ครับเพื่อให้เขาคุ้นชินกับเราได้ครับโอเคฮะก็ ข้อมูลชิชิล่าก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือคลิปที่ผมจะยกมาให้ดูนะครับนี่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่คลิป TikTok ตรงนี้นะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะยกตัวคลิป TikTok นะครับมาไว้ข้างๆนี้แล้วผมจะดูในมือถือเอานะครับทุกคนนี่เลย คลิปต่อไปนะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่น้องเขาได้หวีขนนะทุกคนนี่เห็นไหม นี่ โอ้โห ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับนี่เห็นไหมหน้าจะเหมือนหนูหางจะคล้ายๆกระรอกตัวก็จะเนี่ยเหมือนกระต่ายนะ โอ้ ฟินมากครับบอกเลย อันนี้ก็อีกคลิปนึงครับ <laughs> บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมว่ามันเหมือนแบบใครเคยดูเรื่องแรททัทุยบ้างครับที่เป็นหนูทำอาหารฮะใช่เลยฮะมุมนี้เนี่ยแรททัทุยนี่เอง ไม่นอน ถ้าสังเกตนะฮะดูมือหน้าของน้องนะฮะเล็กมากครับนี่จะเห็นว่าเล็กมากฮะ และแน่นอนครับว่าชินชิลล่านะครับเห็นอย่างนี้ตัวแบบดูหนาๆอย่างนี้มันขนทั้งนั้นเลยครับนี่อย่างเช่นคลิปนี้ครับเขาพิสูจน์ได้อย่างเห็นได้ชัดครับว่านี่เลย กรงรูเล็กมากครับ น้องยังมุดเข้าไปได้ครับ ยอมใจน้องจริงๆอันนี้ผมก็แอบสงสารเจ้าของคลิปอยู่นะเพราะว่าแบบ โอ้โห1 2 3 <laughs> นะ3ตัว4ตัวนะฮะ5ตัวครับโอ้โห เรียกว่าแพงนะแล้วก็เจ้าของคือน่าจะนอนไม่หลับเลยฮะนั่งจ้องกันซะขนาดนี้อันนี้ก็คือคลิปทั้งหมดที่ผมยกมาให้ทุกคนดูนะครับก็คือความน่ารักของชิชิล่าแล้วก็ความปั่นของชิชิล่าครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามนะครับวันนี้ไปกันครับบ๊ายบาย